ยุคดิจิทัลนะครับทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องมีความตื่นตัวและตระหนักเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เพื่อให้ใช้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมาสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจ ให้กับประเทศไทยในเวทีโลกแห่งโลกยุคใหม่ ภายใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับปีคศ 2558 ประเทศไทยก็จะก้าวสู่ การเป็นประชาคม
Why do you think the world has changed when you're the one who's not the same? Why don't you see the signs of who you are? Why do you feel our love has gone away when it's right here today? Why don't you see the signs of who you are? Why do you think the world has changed when you're the one who's not the same? Why don't you see the signs of who you are? Why do you feel our love has gone away when it's right here today? Why don't you see the signs of who you are?
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับที่บูธของกสทช นะคะ ก็วันนี้จะมีนะคะมาประชาสัมพันธ์สำหรับวันที่ 16 ตุลานี้ค่ะ กับการประมูล 3G ค่ะนะคะ ก็ทางด้านของชาวไทยทุกท่านค่ะ ก็จะมี 3G ได้ใช้กันอย่างแบบเสถียรแล้วนะคะ ก็คือ 16 ตุลานี้รอพบกันนะคะ ว่าใครจะเป็นนะคะ เจ้าแรกแล้วก็จะเป็นนะคะ เจ้าเดียวในเมืองไทยที่บอกว่ามี 3G ที่เสถียรมากที่สุดนะคะในตอนนี้ค่ะ กับกสทช ค่ะ